เอาแล้ว บ่แม่นปะโค
ให้ตัดลง บ่มีบ่มีการตายเนาะ
แล้วก็เฮาบ่ได้เอาหมดเนาะ ของหลายแฮง นี่จะไปตามมันเข้าป่าแบบนี้เลย สบายดีทุกคนเนาะ
สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
อาม่าพี
อาม่า พีเค
เคพี Channel เนาะ
พี Channel เด้อ แล้วมื้อนี้เฮามาหยัง
มาเข้าป่าทุกคนหลังจากที่ว่าอันบ่ได้เข้าป่าโดนโดนโดนหั่นน่ะเนาะ
ลังเอ่อ เนาะ
มีเวียกหลายแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเข้าป่าเด้อทุกคน
เฮามาซ่องหยัง
เฮาสิมาตามล่ามักเงาะป่าเนาะทุกคน
บ่แม่นล่าซอก <laughs> มามาซอกหามักเงาะป่าเนาะ
เออ
ซึ่งมักเงาะตัวนี้เนาะมันสิมีหลายชนิดเด้อสิมีมักเงาะเขียวแล้วก็เงาะแดงแล้วก็เงาะเหลืองเนาะมีสามชนิดแต่มีหลายอยู่แต่ว่าบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเฮา
เงาะเหลืองเนาะ อืม
ตาเท่าที่เราเคยเห็นมีแต่สามชนิดเนาะ
อืมแล้วก็มื้อนี้ก็มากันสี่คนมี
อืมมักกัน
น้องชายตากล้องแล้วก็มีตากล้องมานำเนาะ มากันสี่คนเด้อทุกคน
แล้วก็เฮาสองคน โอเคอันแล้วก็สิเป็นจังใดนั้นขอให้ทุกคนติดตามไปนำกันเนาะ
อืมติดตามนำกันไปยาวๆเด้อ
แล้วก็ บ่ฮู้ว่าคืนนี้เฮาสิได้กลับบ่หรือสินอนบ่เนาะ
อืมลุ้นไปนำกัน
คือเฮาสิมาเฝ้า สิมาเฝ้าอันโตฮอกแม่นหยังตัวอีเห็นแม่นหยังมากินมักไม้นะทุกคนเป็นมักไฮเนาะเป็นมักไฮตอนนี้ก็น่าจะหล่นหมดแล้วอืมคือสิมีเหลือแต่น้อยเดียวเนาะ
อืม อืม
โอเคเดี๋ยว
เฮาแบกเครื่องหนักมานี่
อืมข้าว
เป็นข้าวหมด
เป็นแต่อันข้าวเนาะแต่ว่าผ้าห่มมันยังบ่ได้เอามาเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้นอนหรือว่าบ่ได้นอนเนาะ
อืม เดี๋ยวคันนอนเฮาก็สิเฮ็ดที่พักแล้วก็นอน
อืมแม่นโอเคแล้วสิเป็นแนวใดนั้นขอให้ทุกคนติดตามไปนำกันเด้อ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาสิไปซอกเงาะป่ากันแล้วเนาะ
สิไป อืม
เงาะป่าบ่แม่นคนเด้อ <laughs> เป็นเงาะป่าเป็นมะเงาะนะมะเงาะ
มักง้อหั่นนะ
<laughs> โอเคไปกันทุกคน
เดี๋ยวสิซอกไปเรื่อยๆเลยทุกคน อยู่นี่มันมีตูทาดหลายนะทุกคน
ตัวทัด
มีตูทาดตูใหญ่ๆหั่นน่ะ
ว่าบ่สุดคำมาละ มา
รู้สึกว่าบอนนี่มันดีได้สิ เฮาสิพักบอนนี้ดีบ่
เราต้อง เดินไปจนกว่าจะเห็นเงาะป่าเลยก็จึงค่อยพักได้แล้วทุกคนนะ
เขาคือเขาขึ้นผาขึ้นภูมาน่ะทุกคน ก็เลยเมื่อยแห้งขนาด
บ่ว่าเขาสิไปเห็นเงาะป่าอยู่ไสเนาะเขาก็เลยต้อง
อืม
เอาเครื่องไปพร้อมแล้วก็ เราเห็นบอนใดก็พักบอนหันเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราคือ รู้สึกว่าแถวนี้มีเงาะป่าเนาะเราเห็นแล้วแหละเราเห็น
อืมเราเห็นเงาะป่าตกอยู่
เบิ่งเห็นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราสิ อยู่บนนี้เนาะเอาส่งปลาเลย
อืมแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บหมักงอได้แล้วเราก็สิมาแต่งกินอยู่นี่แหละเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เราสิกินข้าวสวยเดี๋ยวอยู่นี่แหละ
เออลืมเราสิกินข้าวกับเงาะป่าให้ทุกคนได้เบิ่งกันเด้อ
แม่นแหละเราบ่มีหยังกินเนาะเราสิกินข้าวกับเงาะป่าเด้อทุกคน
กินกับเงาะป่าโอ้บอกเลยว่าอาหารนี่สุดยอดเลยเนาะ
อืม
แซ่บแซ่บ
ตอนนี้เราสิอนามัยบ่อนเราสิพักก่อนเนาะ ป่าตัวนี้จะเป็นป่าใหญ่เด้อทุกคนเป็นป่าดิบเลย
อืม
เป็นป่าที่ว่า
แล้วก็เขาก็ มาบ่ค่อยลื่นเนาะ
อืม
มาเทื่อนี้เป็นครั้งที่สอง
เป็นป่าที่ว่าแบบ อุดมสมบูรณ์แห้งขนาดทุกคนเบิ่งอยู่ไสก็มีแต่นี่ต้นไม้ใหญ่ๆหมด
นี่ทุกคน เห็นบอกมันตกไปละตัวน่าจะเป็นตัวห้องมันยังกินเนาะ
เอ๊ น่าจะเป็นตูฮองมันยังไปจับมาถิ่มไว้ขนาดแล้วเราก็เลยสงสัยว่าแถวนี้มันจะต้องมีเงาะป่าแน่นอนเนาะ
เอาเห็นเลยด้วย
เราเห็นแล้วเนาะ ทำอินนี่เราเห็นแต่ตูเปลือกที่ว่ามันกินถิ่มไว้นะแล้วพอซอกไปซอกมาก็เห็นเลยเนาะ
แล้ว พอเบิ้งขึ้นไปต้นไม้อ้าว
เต็มเลย
สุดยอด โอเคเอาสิพักวันนี้ทุกคนเนาะ
<laughs> อืม
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เรา
สิไปเก็บกันแล้วเด้อ
เออสิไปเก็บมะเงาะป่ากันแล้วเด้อมา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าตาของเงาะป่าเนาะ
เราต้องได้เป้าอันนี้ เห็นแล้วมาทันมาทัน มาเลย
ตามมาเลย
ตามมาเลยครับ
นี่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 เห็นบอกเปลือกมันตกอยู่เนาะ ตูหอกตูลิงหูกินหมดแล้ว
ตูลิงตูลิง
น่าจะเป็นตูลิงมากินเนาะทุกคนเพราะว่าง้อนี่หมักง้อตัวนี้ไอ้ลิงมันจะมากินเนาะเป็นลิงป่า
เห็นแล้ว
นี่ มันตกอยู่อะนะ เป็นจะได้คะ
โอ้หวาน
<laughs> มันเป็นง้อเหลืองเนาะ
อืม
โอ้ง้อเหลืองคือหวานสุดๆเลยแหละทุกคน
อดใจถ่าเนอะ
<laughs> นี่บอลขึ้นก็
บนพุ่น
ต้นต้นมันอยู่หันแต่ว่ามี
เดี๋ยวพุ่นเห็นบ่
ต้นไม้
เฮาสิขึ้นต้นนี้ไปเนาะ
อืม
เดิมทีต้นต้นเงาะป่ามันสิอยู่ทางพุ่นเนาะแต่ว่าต้นนี้มันอยู่ติดๆกันนั่นแหละครับ
อืม
เฮาสิขึ้นไปเก็บอยู่นี่เนาะ โอเคเดี๋ยวท้ายนี่เนาะ
อืม
เก็บเสียไปก่อน ที่คอมันได้ อันนี้ก็ฟัง
สิเข้าไปทางใหม่แล้วก็ ขึ้นไปเด้อทุกคนตอนนี้นะ ไม้ตัวนี้มันเป็นต้นไม้มันยังบ่ฮู้เนาะ
ขออนุญาตตัดหัก
มันมีเป็นอุโมงค์ในในทางในมันหั่นน่ะ
ขออนุญาตตัดหักของมันเนาะเอาซีเฮ็ดคูเข้าไป คูด้วยน้อยหัวเข้าได้ต้องเข้าได้ทุกคน
เป็น อืม
<laughs> หัวเขาเข้าได้ตัวก็ต้องเข้าได้
เป็นต้นไม้ที่เราสามารถเข้าไปอยู่ทางในได้เลยหั่นน่ะ
โอ้
เข้าได้บ่
<laughs> เขามีใส่เอวลืม โอ้ได้อยู่
ตัวน้อยๆเนาะตัวน้อยๆเลยเข้าได้
หูมันน้อยๆบุมันต้นหน่อย
คนน้อยแล้วก็เข้าได้
เดี๋ยว
<laughs> ต้องค่อยๆเนาะทุกคน
ย่า เอ้ย ตากล่องมาเบิ่งอยู่ไหนดู
ไปเบิ่งทาง
นี่ เห็นบ่มืดอ่ะ โอเค
มันจะเป็นอุโมงค์เลย
ประมาณนี้เด้อทุกคนเบิ่งโอ้สุดยอดสุดยอด เบิ่งเห็นบ่ เป็นหูไปเลย โอเคไปเบิ่งถ่ายอยู่เทิงเอาสิออกไปอยู่เทิง
ตอนนี้กำลังขึ้นไปแต่ยังบ่ฮอดจุดมาจุดเป้าหมายที่เฮาสิไปเก็บหมากงอเถอะเนาะ หมากงอมันอยู่สูงพุ่น เฮาจะบ่ตัด
เห็นบ่ เห็นเฮาบ่
<laughs> เห็นน้อยหนึง ขึ้นไปเฮาสูง
พาพาเจ้าบุญรอดมาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยทุกคนเอ้ย
เฮาบ่ได้พา
แต่ว่าคือ ทางมันไกลโพดเลยกาย่านเอามาแล้วลำบากเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้กลับหรือว่าสินอนอยู่ป่าเนาะ
หมากงอนี่จะเป็นหมากหมากที่ว่าตุลิงมักกินที่สุดในโลกเลยทุกคน
บ่แม่นในโลกใหญ่
หมากงอกับ หมากงอกับหมากกล้วยเนาะ เป็นของโปรดของลิงเลย เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บหลายๆไปฝากไอ้ลิงของเฮา
ไปฝากเจ้าบุญรอดพร้อมเด้อ
อืม ไปฝากเจ้าบุญรอดไปฝากนกของเฮาไปฝากตัวหอกน้อยของเฮาเนาะ
ตัวนกนี่บ่ค่อยกิน
นกมันจะ บ่ฮู้ว่าสิกินบ่กินเนาะนกนี่ นกตังล้อนี่มันบ่มักกินงอ แต่เฮาก็สิเก็บก็ไปเนาะ
ลื่นลื่นทุกคนลื่น
มันลื่นแฮง แล้วก็ขึ้นมือเดียวอีก ตอนนี้ก็สิใกล้ๆฮอดจุดที่มีมักงอแล้วทุกคน
ผมที่ข้าถ่ายได้เธอวิดีโอถ้าหาในท่านยังไม่ได้
อืม
นี่
นี
มาฮอดแล้วเห็นบ่
่ เห็นเงาะป่าแล้วทุกคน นี่ตัดเอาแล้ว นี่โอ
เอา <laughs>
นี่เห็นบ่ นี่ อันนี้คือเงาะป่าเหลืองเนาะเงาะเหลืองเด้อทุกคน
เอา
เอ้ยโยนใส่หน้าเลยเออเดี๋ยวเฮาสิเก็บไปเรื่อยๆเลยทุกคน
เอาเด้อ
เฮาสิบ่เอาหมดเนาะ
เอาเด้อ
เออ
โย่
<laughs>
โย่
ต้องหมด ต้องหมดเลย อ่ะเออเก็บอันนี้เสร็จเปล่าเด้อ
ตัดหน่อยนึงตัดหน่อยนึงแล้วก็โยนเอา ตัดเอา
เอออู้นี่ทุกคนหลายเท่าไรวะเบิ่งแม่อู้
เอา
คักสุดบ่เสียแฮงเนาะที่เฮามาน่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปเรื่อยๆนะ มีหลายบ่
มี
อู
แต่ว่าขึ้นไปบ่ได้พักแป๊บหนึ่งก่อน
้ <laughs> พักแป๊บหนึ่งก่อน โอ้ คือมีหลายเนาะงอตัวนี้ มันจะเป็นสีเหลืองสีเขียวคือใบไม้แล้วก็เฮาบ่ค่อยเบิ่งเห็นน่ะนะโอ้ยมื้อนี้คือได้กินแล้วเนาะ ได้เงาะป่าเยอะๆแล้ว
อยู่สูงๆพุ่นนี่ไม่ได้เสือด่ะ
อืม
ตัวบ่ต้นนี่ก็มีแล้วทุกคนเนาะมันที่มีสองต้นอยู่มอมอเฮากับอยู่นี่ก็มีต้นหนึ่งเนาะ
เออ
แต่ว่าต้นนั้นอยู่สูงโพดโอ้ขอโทษขออภัย
คือทุกคนตอนนี้คือเฮาตัดแล้วๆเนาะ ตอนนี้คำวันกำลังแบกหมักงอของเฮาลงมาเนาะ เมื่อกี้เฮาเก็บ เมื่อกี้เฮาเก็บก็ได้หลายหน่อยนึงแล้วเนาะ เมื่อกี้เฮาโยนทิ่มโยนทิ่มลงมานะ เดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นกองนึงแล้ว แต่ว่าถ้าให้คำวันแบกอันนั้นลงมาก่อนเนาะ เฮาสิท่าเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดหั้นนะโอเค ถ้าให้คำวันลงมาเด้อ ปลาต้นไม้แห้งอะนะ
โอ้ มาเบิ่งไปตะกล้อง
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเบิ่ง
อายุ ว้าว
โอ้ลงมาได้แล้ว
เอา
อืม เบิ่งแม่ปะโท
เขาตัดลงไปกว่าลายพี่น้อง
ตะกล่องแบกมาดู ตะกล่องแบกแบกมาทางนี้ โอ้ เดี๋ยวเขาสิให้เบิ่งเป็นกองเลยทุกคนนี่ อู้แป๊บเดียวซื้อได้หลายสุดบ่มีแต่ซ้ำนี่เนาะทุกคนอยู่พุ่นก็ยังมีอีกเมื่อกี้เฮาโยนทิ่มลงมาหั่นน่ะ โอ้กินบ่ไหวบ่ไหวแล้วเนาะทุกคนตอนนี้สิทาให้
ยังไม่ได้กินทีไง
สิทาให้คำวันลงมาก่อนเนาะแล้วก็สิไปกินกันเลยทุกคนเนาะมื้อนี้คือได้กินของแซ่บแล้ว ลงมาไป
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันบอลเขาพักด้วยทุกคน
อืมบอลเขาพักเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวสิแบกกลับ
อืม ได้หลายสุดๆเลยทุกคน
นี่ โอ้ เขาตัดแบบนี้นี่ปีหน้าปีหน้ามันก็ซิปงออกมาแล้วก็อีกสองปีข้างหน้ามันก็มีมักแบบนี้คือเก่าเด้อทุกคนเด้อขันเฮาบ่ปั๊มต้นใหม่เนาะ มีกินเนาะ
อืม
บ่มีบ่มีการตายเนาะ
แล้วก็เฮาบ่ได้เอาหมดเนาะเหลือไว้อีก เหลือจมไว้ให้ลิงแม่ยังมากินเนาะ
อืม
ให้นกให้ลิงตัวฮอกกินเนาะ
เขาเอาแบบพอประมาณนะทุกคน
อืมพอเฮากินแล้วก็ พอกลับไปอยู่บ้านเนาะเอากลับไปให้ลิงน้อยแล้วก็ให้อาม่าเขากิน
อ่านี่
ได้หลายๆเลยทุกคน
เอา เห็นบ่
มึงแม่
<laughs> ไป
ไป
โอ้จนแบกบุแพ้ทุกคน มันนักย้อนใบใหม่
นี่นี่นี่กอง
เอาเปาปู
เดี๋ยวดู
ไอ้บกปูก็ได้บกปูก็ได้
เอาไปหนึ่งละ
โอ้ตก ว้า
ได้หลายเติบ
เออ ตัวนี้บูดไปแล้วนี่
เดี๋ยวสิมาลองกินเบิ่ง อ่ะเออก็กินเบิ่งอ่ะ
เขาสิเลือกแบบนี้ออกปะ สิเลือกตัวดี ป้าเนาะ หรือว่าเก็บเป็นหน่วยอ่ะ เก็บแต่ตัวดีไซน์อ่ะ เนาะ
อืม
มาเอาเปามา เขาสิเก็บแบบนี้เด้อทุกคน สิเก็บใหม่ของมันใส่พร้อมบ่แม่นนี่เดี๋ยวมันเน่าไว้เนาะ เขาต้องกินประหยัดหน่อยนึง <laughs> เพราะว่ากว่าสิได้กินโอ้ ปีนต้นไม้สามสิบสี่สิบเมตรเนาะโอ้
เมื่อย
เขาต้องกินให้มันคุ้มนะทุกคน ให้อยู่มือมือได้เชียงเลย ให้หลักกันไปจุดเลย นี่ ฮัลโหลแดงอ่ะเหลืองอ่ะเบิ่งหัน
แดงเหลืองเหลืองขนาด
ตัวนี้เป็นเงาะเหลืองเด้อมันสีแดงแดงคือ เงาะเนี่ยเงาะแดงก็มีอยู่ต้นหนึ่งแต่ว่ามันบ่มีหลายเนาะแล้วก็มีน้อย แล้วก็ขึ้นค่อนข้างยากนะทุกคนบ่มีบอนเกาะ
นี่ทุกคน หมักของหมักเงาะตัวนี้จ้าใหญ่เนาะทุกคนจ้าใหญ่แล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วก็หวานเป็นพิเศษเลย
ตัวแบบนี้เนาะเขาจับใส่เลยเขาซีบ่แก่เทื่อน้อยแล้วเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ด สิตำกินให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
กินกับข้าว
สิตำกินกับข้าวเนาะ
สุดยอด กินกับข้าวเนี่ยบ่ตำก็แซ่บเด้อ
แต่ว่าข่อยนี่อยากกินตำเนาะ ตำใส่ใบไม้ไผ่
<laughs> อืม
ว้ายอร่อยอร่อยอร่อย
โอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้เน่าเลยดิ เน่า มันไกลสิฮอดใกล้ๆสิฮอดยามไกล
อืมสิสิฮอดยำหมดแล้วอะนะ
อืมสิฮอดยามหมดเวลาแล้วเนาะของป่า
อืมมันไก่แบบนี้ตุ้แม่เข้าแล้วก็เงาหมดแล้ว
อืมโอ้นี่เงาะเหลืองแบบนี้แหละแซ่บสุด หวานหวาน ตัวเหลืองๆแบบนี้มันสิหวานกว่าเนาะ ตัวแดงๆกับบ่ค่อยหวานปานใดแล้วก็มันตัวแดงๆนี่ส่วนใหญ่มันมักหนาวแล้วเนาะ
นี่
มีตัวนอนเนาะ
มีเป็นแดงๆนิดนึงแบบนี้เลย
แล้วก็อีกอย่าง แกนตัวนี้เนาะ หลังจากที่เอากินแบบนี้แล้วแล้วก็เอาไปเผาไฟกินอ้าวโลสุดยอด มันคือถั่วดินเลย ถั่วดินเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งมาเบิ่งนำกันว่าสิได้โซได้เนาะ
อืม หลังจากที่ลุงทืนปีนต้นไม้
ปีนต้นไม้สามสิบสี่สิบเมตร อาโล
ว่าสิได้กินบ่แม่นของง่ายเด้อทุกคน
คันมีชาวบ้านเขาเก็บแล้วก็ไปขายเนี่ยกับบ่ตาต่อราคาหลายเนาะ
อืม ชาวบ้านเขามักเก็บไปอันเก็บไปขายอยู่ตลาดเมียงหั่นน่ะเขา เขาจะมักต่อราคาน่ะเนาะ อันเฮามาเอาวันนี้ก็ลำบากอยู่แล้วหั่นน่ะ บ่ถ้าต่อราคาหลายก็ได้เด้อ <laughs> ตัวที่เฮามาเอาแบบนี้น่ะเฮาได้เดินทางมาอยู่ป่าแบบนี้ได้ขึ้นภูขึ้นผาลงผา
อืม
เมื่อยเนาะ
อ่ะ คือพวกเรา
อู้แซ่บไปสวรรค์
ตากล้องอดใจก่อนเนาะ
ตากองนี้ยังไม่ได้กินจักคำเลย
มันตัวนี้หนาวเลยดิ นี่ เนื้อมันบ่ค่อยมีหลายเนาะ บ่ค่อยมีหลายคือคนเฮาปลูกกันนะ
แต่ว่าหนำของมันจะแซ่บเป็นพิเศษ
อืมแต่ว่าตัวนี้มันแซ่บ ส้มกับบ่แม่นหวานกับบ่แม่นจังนั้นน่ะ
แล้วก็อัน ตัวที่เขาขายอยู่ตลาดหันจะหวานอย่างเดียวเนาะอันนี้จะส้มๆหวานๆแล้วก็
อันนี้คือมัก
แซ่บ
เออ รสชาติมันคือคล้ายๆคือกับมักลิ้นจี
เออคือมักดินจีหันละ
มัน มันมันสิออกหอมๆคือมักลิ้นจีเนาะทุกคนเนาะ
เออแล้วก็บ่มีสารพิษเหม็นอย่างอีกกินแล้วปลอดภัยเนาะ
อืม
ตัวที่เขาซื้อกินอยู่ตลาดเขาจะปลูกใส่ ยาใส่อันอย่างหลายหันน่ะเนาะทุกคนมีสารเคมีหลายโพด
อืมใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
อันนี้จะเป็นเงาะธรรมชาติเลยทุกคนเนาะ
แต่มันก็บ่บ่เป็นพิษเป็นภัยปานใดดอก
เออ
เงาะป่าพวกเงาะเงาะป่าเนาะ
เออ
พิษให้แห้งที่สุดมันกล้วยกับกล้วยจีนกับอันแตงโม เนี่ย อืม
เมืองเมปะโทมีหมากเป็นกองแบบนี้เลยนะทุกคน
กินหลายเค็ดแขวเด้อ
อืม
<laughs> ส้มแขว
แล้วก็เดี๋ยวเขาเอากลับไปแบ่งให้พี่น้องเขาอีกเนาะ
อืม
เขาก็กินเดแล้วก็เอากลับไปให้ลิงน้อยของเขาเดเนาะ
โอเค จากโมงสิบเอ็ดโมง
เขาสิมา
ตอนนี้เราสิเกียมกินข้าว
อืม ตอนนี้คือซี่ไปตัดบางไม้ไผ่ก่อน ซี่มาตามมันนี่เนาะ ซี่ให้คำวันไปตัดบานไม้ไผ่ให้นี่ทางลุงนี่
มีแต่บังไม้ไผ่หน่อยๆ
ซ้ำนั่นก็ได้แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ข่อยจิมาตำหมักง้อป่ากินเนาะ นี่ เฮาสิแก้ใส่เทือละหน่อยเด้อ เฮาสิเอาแต่ตูดีๆเนาะ นี่ แก้แบบนี้เลยอู้น่ากินทุกคน มือกะดำๆใส่ไปแบบนี้เลย แก้ใส่เรื่อยๆเลยเนาะจนกว่าสิพอกินหั่นน่ะ นี่ เงาะป่าแซ่บๆจ้ามากินน้ำกันเด้อ นี่อ่ะ มีน้ำมันยังภูเขา อันนี้มันเมาเนาะเขาสิเอาตัวเขียวๆแบบนี้ตำตัวที่บ่สุกเทื่อนะเขาสิกินส้มเนาะสิเฮ็ดตำเป็นส้มแล้วก็กินนะนะ
มันก็หวานอยู่แล้วเนี่ย
หวานอยู่แล้วแต่ว่าสิเลือกเอาแต่ตัวที่แบบยังบ่สุกหลายๆเทื่อหั้นนะทุกคน นี่ใส่เข้าไปเลยถ่ายเบิ่งทางในยังบ่ฮอดครึ่งหนึ่งเทื่อเนาะใส่ไปเรื่อยๆเลยนี่ทุกคนทางในมันสิแก้ให้เบิ่งเลยเนาะนี่จะเป็นแบบนี้เลยเด้อนี่คือหมักงอสดๆเนาะที่เราเก็บมาเมื่อกี้นี่ใส่ลงไปเลยตอนตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะได้แล้วเนาะเขาสิตำประมาณนี้แหละ
แล้วเราก็สิเอาตัวบ่ตามอีก
นี่อันนี้จะเป็นตูที่บ่ตำเนาะคำวันมากินแบบนี้นี่มาเบิ่งเด้อสิตำหน่อยเด้อจ้าอืมเดี๋ยวเฮาสิใส่เผ็ดก่อนเด้อเบิ่งทางในมันนี่อืมใส่เผ็ดลงไปอืมสิตำแล้วเด้อตำแบบนี้เนาะทุกคนตำให้น้ำของมันออกมาค่ะนะตามกินแบบนี้จะแซ่บหลายเด้อทุกคน
กินกับข้าวเนี่ยกินสดๆแซ่บกว่าเบิ่งเท่านี้เบิ่งเนาะจูดเอาเข่าจั่วเลย <laughs> เปลือกของมันหนาวแต่ว่าอยู่ในมันบ่หนาวเนาะเห็นบ่เข่าเข่าเลยเข่าจั่วเลยนี่เอาอีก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 จวด <laughs> นี่เอาน่าจะพอแล้วเนาะทุกคนเนาะ
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ตำได้แล้วเนาะ นี่ ทางในมันจะเป็นแบบนี้เลย
ท้อง
เดี๋ยวสิทอกให้เบิ่งเลยเด้อ
เดี๋ยว
ทอกใส่อยู่นี่เลยเนาะ
เดี๋ยว
นี่จะมีน้ำของมันออกมาแบบนี้เลยทุกคนอาลูแซ่บหนาแซ่บเนาะมันบ่ออกมา เออหมดแล้วเนาะ มากินมากินมากินข้าวกันเลย เอาอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นยังไงอะฮะเป็นยังไง
อืม
ให้เจ้าที่กินก่อน
อืมมาทุกคน นี่ชิมากินเบิ่งเหรอ อืม
อันนั้นมันทำยังไง
มาทูคือว่าลื่นแท้ <laughs> ลื่นแท้ลื่นว่ะ
จับจะเนี่ยอ๋อ
เลยได้ละ อืม แซ่บทุกคน กินกับข้าวคือสุดยอดเลย อืม เยี่ยม อืม มันจะหวานหวานแล้วก็ ส้มๆแบบนี้
那咋有了？
อ่ะเข้าวันชิมเบิ่ง ชิมตูตามเบิ่ง
来意思啊。
โอ้
เข้าซ้าย อืม อืมแซ่บ แต่ว่าบุสู้ของเขา
บัดนี้อ่ะเออกินเบิ่ง อืมใส่เลยแซ่บบ่ แซ่บ <laughs> แซ่บหลายเนาะทุกคน
ตากล้องตากล้องมาเลยตากล้อง
อืมตากล้องซิม
ว่าตำนายมาโดนอ่ะมาอีจับให้
โอเค
ตากล้องซิมเดอร์ตอนนี้ เข้าซ้าย อืม ขึ้นใหญ่
อืม
แซ่บ
แซ่บ
โอเคโอเคตอนนี้เอากินข้าวกันเด้อ
อืม